เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว ปรูดปราดปราดเปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ด เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว ฟ้าวเฟี้ยวสุดติงกระดิ่งแมว ตลาดต้องฝุ่นตลบใครๆก็ยอมสยบให้ไอ้เปรี้ยวตลาดแตก แวนบอยสกอยเกิร์ลใครอยาก sample เดี๋ยวพี่จัดให้หมดแม็ก ใจไม่ถึงก็รีบๆหลบไปอย่ามาท้าทายระวังจะหัวแตก ไม่ใช่ผู้ดี28เซอร์แรกแค่เด็กบ้านนอกก๊อกแก๊กเธออย่ามาสนใจ เรื่องลุยอะถึงไหนถึงกันใหญ่แค่ไหนก็ไม่หวั่นจะวัดกันก็ได้ นักมวยหรือนักเลงคิดจะข่มเหงแม้จะสู้สุดหัวใจเรื่องความรักไม่ประสีประสาแค่ถูกเธอจ้องตาก็รู้สึกคลื่นไส้ ไม่ใช่สวรรค์ซาบซ่านหัวใจอย่าทำเป็นเล่นไป เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวปรูดปราดปราดเปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ด เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว ฟ้าวเฟี้ยวสุดติงกระดิ่งแมว ตัวไม่เคยกลัวใคร ใจฉันยังไม่เคยอยากบอกให้เธอรู้เอาไว้เลย ไม่แน่จริงแล้วก็อยู่เฉยเฉย ดีกว่าเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวปรูดปราดปราดเปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ด เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว ฟ้าวเฟี้ยวสุดติงกระดิ่งแมว เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว ปรูดปราดปราดเปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ด เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว ฟ้าวเฟี้ยวสุดติงกระดิ่งแม ว
ใช่ <laughs> พอเขายิงมันทิ้งเนี่ยเราก็สวมรอยล้างแค้นในเปรี้ยวมันเลย แจ้งตำรวจนะเป็นวิธีที่ดีที่สุดกำนัน
ไอ้เปรี้ยวมันเพิ่งริอ่านเป็นโจรเรียกค่าไถ่จาก3 ล้านขึ้นเป็น6 ล้านเนี่ย มันพัฒนาเร็วไปหน่อยนะกำนัน
หรือว่ากำนันอยากเสียเงิน
แจ้งสารวัตรเชียนฉายเถอะนานะกำนัน <laughs> ยืมมือสารวัตรเชียนฉายเนี่ยฆ่าไอ้เปรี้ยวมันซะ ส่งคนของเราเนี่ยเขาไปกลุ่มตำรวจ ใครจะไปรู้ว่าใครยิงใครฮะ
แล้วไอ้แสงลูกผมล่ะ มันเสี่ยงเกินไปนะเสี่ย
ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เราได้มาแบบไม่ต้องเสี่ยงหรอกกำนัน หรือว่ากำนันอยากจะเสียเงิน6 ล้านล่ะ
ไม่ ผมจะไม่ยอมเสียเงิน6 ล้าน แล้วก็ไม่ยอมเสียลูกชายผมด้วย
งงงเงาเงาอย่างเงี้ย ไม่รู้เป็นกำนันได้ยังไง
จัดกำลังให้หนาแน่นที่สุด อย่าให้ขาดตกบกพร่องไปได้
เรียบร้อยดีนะจ๊ะ
สารวัตรคะ สารวัตร อย่าฆ่าลูกฉันเลยนะคะ ลูกฉันไม่ได้ตั้งใจเป็นโจร เปรี้ยวถูกใส่ความค่ะ
ผมขอร้องนะสารวัตรเงินทองที่ลูกผมไปเอามาจากกำนันเนี่ย ผมรับผิดชอบเอง
อย่าจับตายมันนะคะ ไอ้เปรี้ยวไม่ได้มีสันดานจะเป็นโจร สงสารมันนะคะ
ผมไม่ได้ตั้งใจจะจับตายเปรี้ยวมันนะครับ ท่าน คุณสำบาง ไปได้ข่าวมาจากที่ไหน
ก็ ที่ตลาดเขาลือกันว่า
เหลวไหล ไม่มีตำรวจคนไหนจะยิงใครตายหรอกครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเราจะไม่ใช้อาวุธ คุณสมานครับ พาตัวท่านกลับไปก่อนเถอะครับ
สารวัตรผมขออยู่ด้วยแล้วกัน
อย่าเลยนะครับท่านเกรงว่าเจ้าหน้าที่จะทำงานไม่สะดวก
ใช่ครับท่าน แถวนี้มันอันตรายนะครับ ผมว่าท่านกลับไปก่อนดีกว่าครับ
ผมขอร้องแล้วครับ ผมสัญญากับท่านและคุณทิพย์แล้ว ผมจะเจรจากับเปรี้ยวเอง
โถลูก
คุณ สารวัตรสัญญาแล้วว่าจะไม่ใช้วิธีรุนแรงกับลูกเรา
ค่ะ
ผมอยากให้ไอ้เปรี้ยวมันรู้จังเลยว่าหัวอกของความเป็นพ่อเป็นแม่นั้นมันเป็นยังไง
แม่จ๋า พ่อจ๋า ทำไมป่านนี้ยังไม่มาถ่ายตัวหนูเอง
เมื่อไหร่มาวะ
เฮ้ย หรือว่า พ่อกับแม่ฆ่าละอาฆ่าละไว้อ่างไอ้สำลี
โอ้ยก็น่าละอาหรอกพี่ พี่เล่นผ่านแม่แกเหลือเกินนี่ ทั้งกัดปลาชนไก่ตีจนนาพ่อกำนันหมดไปหลายแปลงแล้วพี่แสน
โอ้โห
ใช่
โอ๊ย เสียงดังหนวกหู
ไอ้แก้วไอ้ดำ อย่างเงี้ยจะทำไงดีวะ
มันต้องแก้รำคาญพี่เปรี้ยว ด้วยการ
ฮะ คนละ3 ล้าน
ใช่
โอ๊ยตายแล้วโถ โอ๊ยทำยังไงดีโถจะเป็นเราไม่ได้ ฮะ ฉันนึกได้แล้วพี่ไปเอาสมุดบัญชีธนาคารมา ขืนเยินเยอะมันต้องขึ้นราคาลูกเราเป็น10 ล้านแน่เลย ฉันจะไปถ่ายตัวลูกฉันเอง
เจ็บใจเสียนัก เห็นใจกันยามข้อตาจนนี่แหละ
มันจะมาจริงใจอะไรกับเรามันมีกุญซือเป็นไอ้ทนายกอบชัยนั่นมันหลอกใช้พี่ มันไม่เห็นความสำคัญของลูกเรา ฉันนี่แหละ จะถ่ายลูกเอง
ผมว่ามันต้องมีคนหลัง
อ้าวแม่สร้อย
สวัสดีครับแม่สร้อยมาทำไมครับ
เปล่า ก็มาถอนเงินเอาไปซื้อกับข้าวนะสิ
อ้าวแล้วไอ้แสนไม่มาด้วยเหรอแม่สร้อย
เปล่า
ไปแยกย้าย
คุณแม่เป็นไงบ้างลูก
แค่ฉีดยาบำรุงหัวใจให้คุณแม่แล้วล่ะค่ะ
ตั้งแต่เกิดเรื่องอะนะ ก็ไม่เป็นอันกินอันนอน เป็นห่วงเปรี้ยว
คุณพ่อก็เหมือนกันนะคะต้องดูแลตัวเองด้วยเดี๋ยวจะป่วยไปอีกคนนึง
แค่
คุณแม่
ค่อยๆ
สารวัตรเชียนฉาย เขาเจอเปรี้ยวหรือยังอะลูก
เว้นบอยสกอยเกิร์ลใครอยาก sample เดี๋ยวพี่จัดให้หมดแม็ก ใจไม่ถึงก็รีบๆหลบไป
โอ้ยถอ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 ยโอ้ยฉันรีบ
ขอโทษแม่สร้อย ฮะ โอ้ แม่สร้อยเบิกเงินเยอะจังเลยอ่ะ
มาถอนเงินไปซื้อกับข้าวทีละมากๆอย่างนี้เชียวเหรอครับ
เออ
มาคนเดียวแต่ถอนเงินไปมากๆแบบนี้ มันอันตรายนะครับ ผมจะให้หมูปลิวกับจ่าไปส่งที่บ้าน
ไม่ต้องไม่เป็นไร ฉันไปเองได้ฉันไปของฉันเองได้
เบิกเงินคราวละมากๆขนาดนี้แม่สร้อยเข้าไปทำอะไรนะ
กับข้าวอะไรมันถึงต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นวะ
แต่ว่าที่บ้านกำนันมีงานก็ไม่เห็นได้ข่าวอะไรเลยนี่ครับ
ถึงแล้วดงกล้วย ผ่านดงกล้วยตรงไปเรื่อยๆทางทิศเหนือ เจอสามแยกให้เลี้ยวขวา แล้วก็จะเจอต้นมะ
มะอะไร
มะอะไร ต้นมะ
มะขามเทศ
ฮะไอ้เปรี้ยว ไอ้โจเรียกค่าไถ่ ถ้าเอาเงินมาแล้วเว้ย6 ล้าน
ทั้งบ้านน่ะก็มีอยู่แค่นี้ละ
หกก็หก เห็นว่าเป็นคนแก่งเสือเต้นด้วยกันนะ
แล้วไหนล่ะ ไอ้แสนอ่ะ
ไอ้แก้วไอ้ดำเอาไอ้แสนสำลีอ่างออกมา
พวกเองออกมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย ลูกแม่ ลูกแม่
ดำชื่อก็ดำใจก็ดำอีกเหรอ
แสน
โอ้ลูก3 ล้านได้ไหม
ออกมา
ถ่ายไอ้แสนคนเดียวอ่ะส่วนไอ้สำลีกับไอ้อ่างเนี่ย ฉันไม่ถ่ายนะฉันยกให้
เอ้าแม่ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะฉันรับใช้พี่แสนมาตั้งแต่เด็กนะแม่
โอ้โห โถแม่ตอนที่แม่เล่นไพ่ให้หนูหาข้าวหาปลาให้พี่แสนน่ะแม่จำไม่ได้เหรอโอ้
ใช่แม่ถ่ายพวกมันไปด้วยเดี๋ยวไม่มีใครช่วยหาแม่ลงหลุมนะใช่จ้ะ
เอาเงินมา ปล่อยตัวประกันไป
โอ๊ยลูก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 
หยุดนะเว้ยเปรี้ยว
ถอยไว้เถอะ
ยิงมาเลยสารวัตรยิงมาเลย
ยิงมาเลยสารวัตรแล้วเอาเงินฉันคืนมาด้วย
ไปเร็ว
เปรี้ยว บ้าเฮ้ย
ลูกแม่เป็นไงบ้างลูก โอ้ยลูกโอ้โหลูกแม่โอ้ย เป็นไงบ้างลูกกลับบ้านได้แล้วลูก
ไม่ขาย
ข่าวดี ข่าวดีทุกคนมานี่มานี่มานี่มาฟังข่าวดีแล้วเร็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 ว
มีอะไรเอาแบบมีอะไร
เฮ้ยเป็นไรไอ้เปรี้ยวของเราตอนนี้มันหนีเงื้อมมือของตำรวจได้แล้วจ้า
เจ้าพระคุณ ขอให้มันหนีรอดปลอดภัยด้วยเถอะไอ้จอมโจรเปรี้ยว ขอให้มันประสบความสำเร็จในอาชีพโจรเถอะ ไหนๆมันเป็นคนดีไม่ได้แล้วเนาะให้มันเจริญไปเถอะ
ใช่เป็นโจรอย่างไอ้เปรี้ยวเนี่ยนะก็ยังดีกว่าเป็นคนดีอย่างพวกไอ้แสน
ใช่ใช่
หรือว่าไอ้พวกคนรวยอย่างเสียสวงกับกำนันเนี่ยนะที่มันชอบใช้ทั้งเงินทั้งอิทธิพลทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน
เดี๋ยวฟังว่ากองถึงอาเปรี้ยวจะเป็นโจรที่ไปเป้งคงรวยมาแจกคงจงก็ตามนะแต่ยังไงเป็นโจรมันก็ผิดกฎหมายเดี๋ยวอามาตาก็ต้องตามจับอาเปรี้ยวอยู่เรีย
โอ้ย
จับก็ต้องช่วยมันสิ
ก็ต้องช่วย
ว่าเป็นห่วงมันนะ
พูดถูก
โอ๊ยไม่รู้แหละยังไงนะวันนี้ไอ้เปรี้ยวมันก็หนีตำรวจลาดว้า
ผมเข้าใจดีครับว่าสารวัตรรู้สึกยังไง เราจับไอ้เปรี้ยวไม่ได้เพราะไอ้เปรี้ยวมันปาดเปรี้ยวเหมือนกระต่ายป่า <laughs> แต่ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะผมเองก็ไม่อยากเห็นมันถูกจับ
อ้าว หมูเห็นปกติหมูชอบจับเหลือเกินโจรเนี่ย ทำไมเปรี้ยวหมูถึงคิดอย่างนี้อ่ะ
แต่โจรอย่างไอ้เปรี้ยวผมไม่อยากจับมันว่ะ ขออนุญาตครับสารวัตร
โอ้
นี่มันรูปร่างหน้าตาของเงิน6 ล้านเหรอวะข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่ะ
มันคงซื้อรถเก๋งได้หลายคันแน่ ไอ้แก้วดูดิ โอ้ กลิ่นมันหอมหอมมีหน้าล่ะคนถึงอยากได้ตังค์
นี่เอามาเก็บเลย ข้าจะไปแจกคนจนให้หมด ครอบครัวไหนที่จนเนี่ยเราก็จะให้มากหน่อย แต่ถ้าคนที่พอมีอันจะกินเนี่ยก็ให้น้อยหน่อย
แล้วน้าอางล่ะ
ก็เก็บไปให้น้าอาง2 ปึกข่าวนี้แหละไอ้แก้วไอ้ดำเอ้ย น้าอางจะต้องดีใจจนด่าข้าไม่ออกเลยว่า
ไอ้ตายไปสิ โอ๊ยนาง ไปนาง ออกไป เอาเงินส่งของเองไปด้วย เงินที่ได้จากการเป็นโจร ให้ข้าอดตายข้าก็ไม่เอาเงินจากเอง
นาง แต่พี่เปรี้ยวเขา
เองเหมือนกันไอ้ก้าว เองก็เหมือนกันไอ้ก้าว กลับไป กลับไปอยู่กับหลวงพ่อเองที่วัดเอาลูกเพลงไปด้วย ถ้าคิดจะเป็นโจร ต้องเล่ร่อนไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่เหมือนมนุษย์ทั่วไป ในที่สุด เองก็ต้องโดนตำรวจยิงตายเหมือนหมากลางถนน นางไปใส่ไป
ไม่ใช่สวรรค์สาบสานหัวใจอย่าทำเป็นเล่นไป เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
คุณสำอาง เป็นอะไรไปครับ
แม่สำอางต้องการพบสารวัตรเป็นการส่วนตัวครับ
งั้นหมู่กับจ่าออกไปก่อน
ครับ
นั่งก่อนครับ มีเรื่องอะไรเหรอครับ บอกผมเถอะนะครับ ถ้าผมช่วยได้ ผมยินดีช่วยเต็มที่
จับมันเถอะค่ะสารวัตร จับมันเข้าคุก ก่อนที่มันจะสนุกกับความชั่ว จนลืมไปว่าความดีเป็นยังไง
คุณสมางพบตัวเปรี้ยวเหรอครับ
ค่ะ มันเอาเงินที่มันปล้นมาให้ฉัน แต่ฉันไม่รับ ฉันไล่มัน แล้วฉันก็ยังตีมัน
แล้วผมจะจับมันได้ยังไง
ฉันจะช่วยสารวัตรเองค่ะ
กาแฟลองๆนะ
ตามไป อู้น่ากินเยอะโกเสงเอ้ย นี่ ป้าชอบ
นี่คือการปล้น ปล้นไปตะวันแสกๆนี่เหรอวะ ขี้เกียจรอเว้ย เงินไม่เอา เอาแต่ผู้หญิงสวยๆ
โอ้ย นี่มันโจรก๊กไหนกันอีกเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิ ไงว่าตอนนี้อาชีพโจรเนี่ยมันบูมหรือไงอะป้า
เออใช่ใช่
นี่พ่อโจร เงินไม่เอาอ่ะเอาแต่ผู้หญิงสวย งั้นฉันขอเสนอตัวเป็นคนแรก
เอ้าได้ไงอะ ไม่ต้องเอานางชาลี่อ่ะมันดำเหมือนควายขนาดเนี้ย เอาฉันดีกว่าฉันชะม้อยทั้งขาวนวลผ่องละออง
เอ้ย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 อีนางชะม้อย ป้าโจรมันจะเอาไปทำเมียนะโว้ย เอ็งคิดว่ามันจะเอาไปขึ้นหิ้งจุดธูปบูชาหรือไงนางชะม้อย
อ้าว
พ่อโจรจ๋า
อย่า
ไอเด็กสองคนเนี่ยมันไม่รู้ภาษาอะไรหรอก เอาฉันไปสิ
อ้าวป้าชม
เอาไปแล้วพี่คนเนี้ย
เอ็งจะไปกราบหรือไงวะ แก่ไปเว้ย
แล้ว คนนี้พี่
เอ็งจะไปถมที่ปลูกสะระแหน่ไงวะอย่างเงี้ย
โอ๊ย
ต้องอย่างนี้
<laughs> มันต้องอย่างนี้สิวะถึงจะเรียกว่าสวยจริง
ป้า สองคนนี้เขามาทำอะไรอ่ะ
เขามาปล้นเองน่ะสิ
ฮะโจรปล้นอีกแล้วเหรอ
ใช่ โจร แต่ไม่ใช่โจรปล้นเงินเว้ย
เฮ้ย
พวกเราเป็นโจรปล้นสวาท ไปกับพวกเราดีๆนะจ๊ะน้องจ๋า
ตาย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 ทำไงดี นางอ้างมันโดนฉุดไปแล้ว
โอ้ยทำยังไงดีล่ะแล้วจะไปแจ้งตำรวจจะไปแจ้งไอ้เปรี้ยวดีแล้วเนี่ยไอ้เปรี้ยวก็ไม่อยู่ด้วยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยสำอางมันโดนฉุดทำไงดีโอ้ยแล้วทำไมฉุดแต่ไอ้สำอางไปวะทำไมไม่ฉุดฉันไปด้วยฉันสวยน้อยกว่าสำอางตรงไหนเนี่ยฮะ
เฮ้ยฉันก็อยู่ว่างทำไมไม่ฉุดวะ
อ้าวมาชม เอ้ยช่วยกันสำอางเลย
ฮะ มันจับน้าอ้างไปไว้ที่ไหน
มันจับน้าอ้างไว้ในป่า เรารีบไปกันเถอะพี่เปรี้ยว
ไป
บ้านเมืองมีแต่โจรผู้ร้าย แล้วนี่เราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอเนี่ย
แล้วสารวัตรเชียนฉายเขาตามไปหรือยัง
ป้าชุมไปแจ้งความแล้วค่ะ แต่ไม่พบสารวัตร
อ้าว แล้วสารวัตรไปไหนแล้วลูก
แม่เป็นห่วงสำอางสำอางต้องถูกทำร้ายแน่ๆเลยอ่ะ
คุณแม่ใจเย็นๆก่อนนะคะ ทำไมแก่งเสือเต้นถึงได้มีโจรหลายก๊กหลายเหล่า เรื่องเปรี้ยวก็ยังไม่ทันจบ นี่ก็มีโจรก๊กใหม่ขึ้นมาฉุดผู้หญิง มันไม่เอาเงินนะคะ มันเอาแต่ผู้หญิง
เอาผู้หญิงไม่เอาเงิน
มันก็แปลกๆนะ ในตลาดมีผู้หญิงตั้งเยอะแยะไม่เอาไป มันทำไมต้องเอา
น่าสิคะคุณพ่อ มันเหมือนจะเจาะจงเอาแต่ตัวน้าสำอางคนเดียว
นั่นน่ะสิ ที่ลูกพูดก็น่าคิดนะคุณ
นั่นน่ะสิ นี่มันเกิดอะไรกันขึ้น
เปรี้ยว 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 ปรูดปราดปราดเปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ด เปรี้ยว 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 ฟ้าวเฟี้ยวสุดติงกระดิ่งแมว ตลาดต้องฝุ่นตลบใครๆก็ยอมสยบให้ไอ้เปรี้ยวตลาดแตก แวนบอยสกอยเกิร์ลใครอยาก sample เดี๋ยวพี่จัดให้หมดแม็ก ใจไม่ถึงก็รีบๆหลบไปอย่ามาท้าทายระวังจะหัวแตก ไม่ใช่ผู้ดี28เซอร์แรกแค่เด็กบ้านนอกก๊อกแก๊กเธออย่ามาสนใจ เรื่องลุยอะถึงไหนถึงกันใหญ่แค่ไหนก็ไม่หวั่นจะวัดกันก็ได้ นักมวยหรือนักเลงคิดจะข่มเหงแม้จะสู้สุดหัวใจเรื่องความรักไม่ประสีประสาแค่ถูกเธอจ้องตาก็รู้สึกคลื่นไส้ ไม่ใช่สวรรค์ซาบซ่านหัวใจอย่าทำเป็นเล่นไป เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวปรูดปราดปราดเปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ด เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว ฟ้าวเฟี้ยวสุดติงกระดิ่งแมว ตัวไม่เคยกลัวใคร ใจฉันยังไม่เคยอยากบอกให้เธอรู้เอาไว้เลย ไม่แน่จริงแล้วก็อยู่เฉยๆดีกว่าเปรี้ยวเปรี้ยว